สหรัฐได้ประกาศแบนเสี่ยวมี่เผยสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับกองทัพจีนทำให้หุ้นตกฮวบในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดวาระของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาว่ายังไม่วายที่จะไปยกระดับกดดันประเทศจีนโดยการขึ้นบัญชีดำบริษัทใหญ่จากจีนอีกเก้าแห่งหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทเสี่ยวมี่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตโทรศัพท์มือถือและเทคโนโลยีชื่อดังที่เผยเหตุผลว่ามีความสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่งและระบบคอมมิวนิสต์โดยทางรัฐบาลสหรัฐได้กล่าวว่าบริษัทเสี่ยวมี่เป็นหนึ่งในบริษัทของทหารจีนคอมมิวนิสต์โดยนักลงทุนสัญชาติอเมริกันจำเป็นต้องถอนการถือครองในแต่ละบริษัทที่อยู่ในบัญชีดำภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็เป็นเพราะว่าคำสั่งของผู้บริหารที่ได้ลงนามโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ โดยห้ามไม่ให้ชาวอเมริกันลงทุนในบริษัทใดๆที่ได้เพิ่มเข้ามาในรายการของ ดี โอ ดี ที่บริษัทที่เคยอยู่ในบัญชีดำนี้ได้แก่หัวเว่ยและก็ เอส เอ็ม ไอ ซี นอกเหนือจากนี้บริษัทฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างๆที่ได้พัฒนาขึ้นในสหรัฐก็ไม่อนุญาตให้ทำการค้ากับผลิตภัณฑ์เสี่ยวมี่ด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายบริหารของรัฐบาลในโจ ไบเดนอาจลบบริษัทเสี่ยวมี่ออกจากบัญชีดำในรัฐบาลชุดถัดไปอย่างไรก็ตามบริษัทเสี่ยวมี่ได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วโดยบริษัทได้เตรียมแผนการลงทุนและผลิตสินค้าในประเทศให้ได้จำนวนมากที่สุดโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาหุ้นบริษัทเสี่ยวมี่ในสหรัฐได้ตกลงไปกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางการของสหรัฐได้ออกมาประกาศการคว่ำบาตรดังกล่าว